เนี่ย มันมีสามจุดใช่ไหม
สามจุด
มันมีสามจำนวน ถ้าหนูจะแบ่งสามจำนวนเนี้ยออกเป็นสองกลุ่ม หนูจะแบ่งได้ยังไง
สองกลุ่ม
ดูนะ ก็คือเอาหนึ่งมาวางไว้ข้างซ้าย เอาสองวางไว้ข้างขวา ถูกไหมครับ
ถูก
ทีนี้ข้างล่างเนี่ยบวกกันหนึ่งบวกสองเท่ากับ
สาม
เก่งมาก นี่สมมุติว่ามันมีสองอันใช่ไหม
อือหือ
เราจับแยกเป็นหนึ่งกับหนึ่งได้ไหม
หนึ่ง
โอเค
บวกหนึ่ง
ครับหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับ เก่งมาก
สอง
อันนี้ก็สองเหมือนกันสองบวกศูนย์ได้ไหม
สองโอเคสองบวกศูนย์
อันนี้ก็สองเหมือนกันศูนย์บวกสองได้ไหมลูก
ศูนย์บวกสอง
ใช่ไหมครับศูนย์ไม่มีค่าบวกสองก็ได้เท่ากับสองหนึ่งบวกอะไรจะได้เท่ากับหนึ่งลูก
หนึ่งบวกศูนย์
เก่งมากอ่ะเขียนเลยหนึ่งบวกศูนย์หนึ่งแล้วก็ศูนย์อ่ะอันนี้ก็หนึ่งเหมือนกัน
ศูนย์บวกหนึ่ง้
ได
ศูนย์หนึ่ง
โอเค
กบ
เจ๋ง โอเค โอเค แล้วสี่แล้วลูก อะไรบวกกันแล้วได้สี่บ้าง เขียนสามบวกหนึ่ง
สาม โอ้ยสามบวกหนึ่ง
บวกหนึ่งโอเค แล้วทีนี้สี่บวกศูนย์ได้ไหม
โอเคสี่
บวกศูนย์
ศูนย์สาม
อ่า
หนึ่งบวกสาม
ครับ แล้วอะไรอีกนะศูนย์บวกสี่ได้ไหมลูก
ศูนย์บวกสี่
ลอง ได้ไหมล่ะ
ศูนย์บวกสี่ไม่ได้ครับ
ทำไมไม่ได้ล่ะศูนย์บวกสี่เท่ากับเท่าไหร่
ก็ สี่
เห็นไหม มาเลขห้าครับ อะไรบวกกันแล้วได้ห้า ตัวนี้ของหนูอ่ะ มีห้าอันใช่ไหม แยกสองออกจากสามได้ไหม อันนี้สามใช่ไหม อันนั้นสอง ตรงนี้หนูเขียนได้เป็นสองกับสาม
สองกับสาม
ใช่สองบวกสามเท่ากับ
ห้า
เขียนเลยครับ
สองบวกสาม
ใช่
สอ
สองกับสาม
ง บวก เท่ากับ
เอา magnet มาลูก
ห้า
เอา magnet มา เราจะแบ่งยังไงได้บ้าง มีห้าอัน เราแยกเป็น
หนึ่ง
หนึ่งกับสี่ได้ไหมลูก ได้ไหม
หนึ่งสาม
หนึ่งกับสี่ได้ไหม ถ้าได้ หนูเขียนเลยหนึ่งกับสี่
หนึ่ง กับสี
ใช่ครับ
่
เอายังไงอีก5บวก0ได้เท่าไหร่
ห้าบวกศูนย์
ได้ไหม
ได้ห้า
ได้ ก็5บวก0 เลย
ห้า บวก
ครับ
ศูนย์
อีกช่องหนึ่งคืออะไรดี ไหนดูซิ
นี่
เราจะแบ่งยังไงลูก3บวก2ได้ไหม
สาม
เอานี้ไว้3ได้ไหม โอ้3กับ2ได้ไหมครับ ก็เป็น5เหมือนเดิมไหมลูก
สามกับสอง
ใช่ นับเลย นับเลย
สามกับสองโอเค
ครับ
มีอยู่
ใช่ไหม
สองกับสามเป็น
เป็น5ไหม เป็น5 ไหม 5 เขียนเลยลูก3กับ2
ห้าใช่ครับ สามกับ บวกสอง
ครับ แล้วมี5อันเราแยกเป็น4กับ1ได้ไหมลูก
สี่กับหนึ่ง
ได้ไหม
ได้
ได้เขียนเลย4กับ1ครับช่องนี้
โอเค เดี๋ยวอ๋อ สี่ กับหนึ่งศูนย์กับห้า
โอเค ดูมาดูอันนี้ลูก เขียนแสดงความสัมพันธ์ ทีนี้มาดูเขียนแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวม อันนี้ส่วนรวมของ1 ในนี้เขาบอก0 เราจะเขียนอันนี้0บวกอะไรได้เท่ากับ1ลูก
ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่ง
เขียนเลยครับ0บวก1
ศูนย์บวกหนึ่ง
เขียนเลยลูก โอเค แล้ว2อ่ะ เนี่ย2บวกอะไรถึงจะได้2ครับ
จะได้สอง
2บวกอะไรถึงจะได้2
สองบวกศูนย์
เก่งมาก เขียนเลยลูก2บวก0นะ ช่องนี้คือ1บวกอะไรจะได้2
สอง หนึ่งบวกอะไรจะได้สองเหรอ หนึ่งบวกสอง
1บวก2ไหนหนูลองนับนิ้วสิลูก1บวก2
หนึ่งบวกสอง หนึ่งสอง
มีอยู่ 1เอามาเพิ่มอีก2ก็นับสิ1 2 3ใช่เหรอไม่ใช่
สาม ไม่ใช่
ทีนี้0บวกอะไรถึงจะได้1 0บวก1ใช่ไหม
อือฮึ
แล้ววันนี้3บวกอะไรถึงจะได้3
บวกศูนย์
ถูกต้องครับเขียน0เลยครับ โอเคอันนี้2บวก1เท่ากับเท่าไหร่ครับ
สองบวกหนึ่งเท่ากับสอง
ใช่เหรอนับก่อน
สองบวกหนึ่ง
มีอยู่ 2เพิ่มไป1
สา
เก่งมาก
ม
โอเค
ไม่ใช่
<laughs> ชอบเหรอ อ้าวมี3อะไรบวกกันถึงจะได้3 อะไรบวกกันครับ
สอง
อ้าว 2กับอะไร
สองกับ
สอง
หนึ่ง
2กับ 1เขียนเลยลูก
สองกับหนึ่ง
เก่งมาก โอเค ข้างล่าง 3บวกอะไรถึงจะได้ 4ครับ นับสิ
สามบวกสาม
3บวก 3ได้เท่ากับ 4หรือเปล่า นับสิ นับ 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 โอ้ย คุณไปเล่นดินมือดำเลยครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ 3บวกอะไรถึงจะได้ 4
เดี๋ยวนะพี่คิดก่อน
อ่ะคิดเลย คิดเลย
สามอยู่ตรงไหนเหรอ
นี่นี่นี่
สามสี่บวกสามจะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ 3บวกอะไรถึงจะได้4
สามบวกศูนย์
3บวก0ก็ได้3ไงลูกเนี่ยตรงนี้ อันนี้3บวก0อันนี้3บวกอะไรถึงจะได้4ครับ เพิ่มไปเท่าไหร่ถึงจะได้4 3เพิ่มไปเท่าไหร่ครับ
หนึ่ง
ครับ ถูกต้องลูก โอ้ย เก่งจังเลยตาหนู 2บวก2ได้เท่าไหร่ครับ นับเลยลูกนับเลย
สองบวกสองเป็นสาม
เอ๊ะ ใช่เหรอ นับ นับดีๆ
เป็นสี่
ครับ เก่งมาก โอเค อันนี้ เนี่ย 0บวกอะไรถึงจะได้4
ห้าบวก
อ่ะ 1บวกอะไรได้เท่ากับ 5
หนึ่งบวกห้า
1บวกอะไรได้เท่ากับ5อ่ะนับเลย นับมือครับ นับมือเลย
มีอยู่หนึ่งโอ้ยมีอยู่ห้า
เออ เอา 1ออก
ลบออกหนึ่ง
เหลือเท่าไหร่
สี
เก่งมาก
่
อ่ะ ใส่เลย ใส่เลยครับโอเค
โอเค
อ้าว 5 3บวกอะไรได้เท่ากับ5
สามบวกอะไรเท่ากับห้าเท่ากับห้าเหรอ
3 บวกอะไร
เท่ากับห้าห้าห้าเหรอ
ไม่ใช่ 3เนี่ยบวกอะไรได้เท่ากับ5ก็เหมือนกับ4บวก1เท่ากับ5ไง แล้ว3จะบวกอะไรถึงจะเท่ากับ5ลูก
สาม
นับ นับ นับ
สองสามสามสี่
3บวกอะไรเท่ากับ5
ห้า เดี๋ยวคิดกัน
อ่ะมีอยู่ 5เอาออก3เหลือเท่าไหร่
มีอยู่ห้าเอาออก
5 เอาออก 3
สามสอง
2อ่ะเขียนเลยครับ เหลือ2อ่ะ2บวก3เท่ากับ5นะ คุณจำไว้นะครับนะ
ศูนย์
ถูกต้อง
ศูนย์เหรอ
5บวก0สิลูก
แล้วค่อยพัก
โอ้ยเสร็จอันเมื่อกี้แล้วค่อยพักแม่อยากพักแล้วนะ2บวก4เท่ากับ6เก่งมากอ่ะเขียนเลย เขียน 4นี่
Where's that?
Here your pencil เนี่ย
สี่
2บวก4ได้เท่ากับ6เก่งมาก แล้ว3บวกอะไรถึงได้เท่ากับ6
สามบวกสาม
เก่งมาก เขียนเลยลูก3บวก3 ต่อนะ อันนี้0บวก7ได้เท่าไหร่ลูก
ได้7
เก่งมาก เขียนเลย0บวก7ได้7โอเค1บวก6ได้เท่ากับ1บวก6ได้เท่ากับ
หนึ่ง
หนูนับแบบนี้ อันนี้มีอยู่6เพิ่มอีก1เป็นเท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
6แล้วก็อะไร 6แล้วก็7นะลูก
เจ็ด
ใช่ เขียน7เลย
เป็น7
เก่งมาก อ้าว2บวก5ได้เท่าไหร่
มีอยู่
มีอยู่5เพิ่มอีก2เป็นเท่าไหร่
5เพิ่มอีก2เป็น10เว้ยไม่ใช่
ใช่เหรอ นับดีๆ นับดีๆ
7
เก่งมาก เขียน7เลย
7อีกแล้ว
7อีกแล้ว อ้าว มีอยู่3เพิ่มอีก4เป็นเท่าไหร่ลูก
มีอยู่3เพิ่มอีก
มีอยู่3เพิ่มเข้าไป4เป็นเท่าไหร่ครับ
7
7เขียนเลยลูก
7อีกแล้ว
ใช่7อีกแล้ว
ทำไม 7บ่อยแท้
<laughs> เอา
0บวก8
เก่งมาก0บวก8 ครับ
เพราะว่ามันไม่มีค่า
ใช่0ไม่มีค่า อ้าว1บวกอะไรถึงได้8ลูก
1บวก
1บวกอะไรถึงได้8
1บวก3ไหม
มีอยู่1เพิ่มไปเท่าไหร่ถึงจะได้8ลูก
เพิ่ม
นับดีๆ
อยู่1
เพิ่มเท่าไหร่ถึงจะได้8
7
7โอเค1บวก7เท่ากับ8นะ จำไว้นะครับ
6
โอเค2บวกอะไรถึงจะได้8
2บวก4
2บวก4เท่ากับเท่าไหร่ หนูนับซิ หนูนับซิเอาอันนี้มา
มีอยู่ 2
อันนี้มา มีอยู่ 2ขีดไว้2เลย2
1
3ขีดไปเรื่อยๆลูก 3 4 5 6 7
3 4 5 6 7 8 9
8 เอ้า เดี๋ยว
มันเลย
8สิลูก 8 แล้วนับไป
1 2 3 4 5 6
ใช่2บวก6ถึงได้ 8
2 บวก 6
โอเค แล้ว3บวกอะไรถึงจะได้8ลูก
มีอยู่3
ครับ
แล้วก็เพิ่มไปอีก
เพิ่มไปเท่าไหร่ถึงจะได้8
เพิ่มไป
ขีดไป 4
4 5 6
5 6 7
7
8 เอานับไป
8
ถึง8แล้วนับ เพิ่มไปเท่าไหร่
1 2 3 4 5 5
เก่งมาก 5 ตรงนี้